หมดปัญหาเรื่องส่วนต่างราคาค่าสีกับนิสสันอัลเมร่าใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสี two-tone สีขาวมุก หรือสีเทาดำ ทุกสีล้วนต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าสีเพิ่ม วันนี้ใครติดตามคลิปนี้ท่านจะสบายใจได้เลยว่าคุ้มแน่นอน กับเจ้านิสสันอัลเมร่าใหม่วันนี้นะครับ หลายท่านคงทราบดีอยู่แล้วว่ารถสี two-tone นะครับ รถสีขาวมุก รถสีเทาดำจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าสีเพิ่มขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างอย่างคันนี้ในแบบของเรานะครับ ราคา 699,000 บาท หากรวมค่าสีเข้าไปจะกลายเป็นราคา 714,000 บาท ลูกค้ากับเซลล์หน้าร้านผมเห็นประจำเกี่ยงกันต่อรองกันตกลงกันไม่ได้สักทีเรื่องค่าสี ซื้อตัวท็อปแต่ก็ไม่อยากจ่ายเพิ่มนะครับ วันนี้ผมมาแก้ปัญหาให้เลยจบๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น V รุ่น VL อะไรก็ตามที่เป็นค่าสีให้มันจบๆไป จองรถกับผมนะครับมิสเตอร์วัฒน์ NS ผู้จัดการฝ่ายขาย รับส่วนลด 30,000 บาท จากราคารวมค่าสี ทุกรุ่น V VL สีอะไรก็ได้ ลด 30,000 บาทนะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 น้องๆ หรือเพื่อนๆ ที่กำลังมองหาอเมร่าอยากหาแคมเปญเด็ดๆ ดีๆ นะครับ ดาวน์เริ่มต้น 15% นะครับ ฟรีประกันภัยชั้น 1 นะครับ ส่วนลด 30,000 บาท จัดให้เต็มที่ครับผม ของแถมพิเศษนะครับ ชุดแต่ง Ignite ชุดนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ชุดแต่งแท้นิสสันมูลค่า 20,000 บาท ฟรีให้ด้วยนะ ย้ำเลย ส่วนลด 30,000 ของแต่งอีก 20,000 ฟรีค่าใช้จ่ายอื่นๆ ทุกรายการประกันทะเบียนพรบ จองด่วนนะครับ จะไม่มีผิดหวังต่างจังหวัดส่งรถให้ฟรี แถวบ้านถ้าไม่สู้ก็ทักมาเบอร์นี้ได้เลย